สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ชมที่น่ารัก มาดูเป็ดก็มี social distancing นะคะ เป็ดก็มีระยะห่างเนาะ ดูสิ ทิ้งช่วงไว้นะ <laughs> เป็ดเขาก็มีระยะห่างของเขานะทุกคน เขามีวินัยอยู่นะเห็นไหม แต่ละตัวก็จะมี ระยะห่าง อ๋อ กลุ่มนี้ไม่ห่างนะ กลุ่มนี้ไม่ห่าง <laughs> กลุ่มนี้ไปดูว่าเขาทำไมถึงไม่ห่าง อ๋อ กลุ่มนี้เขารออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เนี่ย กลุ่มนี้ดูเหมือนเขาจะรอกิน ข้าวจาก ถ้า หมากินไม่หมดเนาะ สุนัขกินไม่หมด เขาก็เลยมาอออยู่กันตรงนี้ นอกจากมีเป็ดมาออแล้วก็มีไก่มาออด้วย ไก่ก็มารอกิน เศษข้าวที่เหลือ จากหมากิน อ้าว เสร็จแล้ว เขาได้กินแล้ว เขาได้กินแล้วค่ะ หมากินไม่หมด เขาก็เลยได้กินอีก เนี่ย หมากินไม่หมดก็เลยได้กิน อันข้างนอกนี่จะเป็น Daddy Duck Daddy Duck จะเป็นผู้ดูแลเนาะ เป็นผู้ดูแลอยู่ด้านนอก แล้วก็มีลูกของ Daddy Duck ตัวนี้ ลูกของ Daddy Duck ดูแลอยู่ด้านนอก เหมือน Daddy Duck มากๆ ดูดิ ดูหน้าเขา หน้าโหด <laughs> หน้าโหดเหมือนพ่อเลย หน้าโหด หน้าดำๆ โหด แต่สายตานี่อ่อนโยนนะ ดูหน้าโหดเฉยๆนะ แต่ตาไม่โหด Daddy Duck นะ ขู่ตัวผู้ ขู่สีเทา เดินไปละเดินไปละจะไล่ไปละ อ๋อ แต่ที่ดักห่วงตัวเมียเนาะ ขู่ไว้ก่อนนะขู่ไว้ พ่อใหญ่อยู่ที่นี่พ่อใหญ่อยู่ที่นี่นะ อย่ามาหืออย่ามาหือ อย่ามาหยำ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าไปไว้ข้างในแล้ว เพราะว่าโตกันแล้ว โตกันมากแล้ว อ้าว โซโล่ก็อิ่มแล้วโซโล่ก็กินเหลือนะ โซโล่ก็กินเหลือจะได้กินอาหาร ข้าว ก็กินหลายต่อเนาะเช้านี้ก็ได้กินแล้ววันนี้ก็ได้กินอีก ตอนเย็นก็มีอีกนะตอนเย็นเพราะตอนที่ให้อาหารหมาเนาะให้สุนัขอีก มันเหลืออีกทุกวันก็จะได้กิน พิเศษเลยเป็ดที่อยู่ด้านนอกเนี่ย ได้กินพิเศษพิเศษ